อันนี้
มีเรื่องอะไรเอ่ย
ก็คือเป็นชุมทางรถไฟโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
โอ้
ก็คือศูนย์กลางทางรถไฟโดยสารขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียของที่เนี่ยเนี่ยก็คือตั้งอยู่ที่ปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีน
ค่ะ ปักกิ่งอืม ค่ะ
ค่ะ
เปิดดำเนินงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เอ้ยก็คือวันที่ยี่สิบ
ใช
ค่ะ
ที่ผ่าน่มาไม่นานนี้เอง
ค่ะ
ก็คือเขาเนี่ยได้ทำการบูรณะนานถึงสี่ปีเลยนะคะ
อืม คือปิดไปนานว่างั้นเถอะ
ปิดเลย
เลยต้องตื่นเต้นหน่อยตอนเปิด
เหมือนอาจจะแบบถือช่วงแบบโควิด
<chuckles>
อา
คนไม่ค่อยเยอะก็เลย
อาใช่
ค่ะ
อาจจะแบบได้ทำจริงๆ
ปิดอืม
อา
ถ้าไม่มีถือไม่มีโควิดอาจจะนานกว่านี้
ไม่ แล้ว แล้วที่มันเป็นไฮไลต์อะ เท่าที่พี่ดูมาคือแบบ คือตัว ตัวสถานีเนี้ยสำคัญ เขาบอกว่ามันมีอายุกว่า ร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะ ถามว่าทำไมถึงต้องปิดซ่อมแซมนาน
ใช่
เพราะว่าแบบมันเป็นเก่าแก่มาก
มันเก่าแล้ว
แล้วก็
ใช
อืม
คแต่ว่าซ่อมแซมคราวนี้คือเขาทำจนทันสมัยเลยถูกไหมน้องแก้วตา
่
ใช่แล้วมันคือมันขนาดใหญ่มากเลยนะคะก็คือถึงสี่แสนตารางเมตรเลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
กว้างมาก
กว้างมากแล้วเขาก็
กว้างมากใช่
อาจจะเหมือนเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยอะ
ทำให้แบบ <chuckles>
ค่ะ
ใช่ แล้วเหมือนเขาก็ทำให้แบบทันสมัยมากขึ้น
หรือแบบ
คราวนี้ก็จะถามว่าสี่แสนตารางเมตรไซซ์ขนาดไหน
จากที่แบบรถไฟธรรมดา
เดี๋ยวต้องมานั่งคิดกัน เขาบอกว่าให้นึกถึงสนามฟุตบอลเนี่ย ห้าสิบหก สนาม
โอ้โห
เอามาต่อกันคิดดูดิว่าพื้นที่มันใหญ่ขนาดไหน
โอ้ <laughs>
พอพูดถึง สี่แสน นี่นึกไม่ออกใช่ไหม
ก็คืออันเนี้ยมีรางรถไฟสามสิบสองราง
อาๆค่ะ โอ้โฮ
โอ้โฮ
ชานชาลาสามสิบสองชานชาลา
ค่ะ
ก็คือ
เดินกันแบบ
เยอะมากหรือ
ใช
<chuckles>
ว่างวด่หน้าสามสองค่ะ
<laughs> สามสอง
<laughs>
ใช่ไหม โอเค ค่ะ
เขารองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึงหนึ่งหมื่นสี่พันคนเลย
โอ
อืม
ต่อชั่วโมง้
ค่ะ เท่าที่ทราบคือ
คือมันใหญ่มาก
สถานีมันมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยนะ ใช่ไหมคะ คือเท่า เท่าที่รู้ก็คือว่าเขาจะแบ่งไปอย่างงี้ด้วยนะ เท่าที่พี่แบบดู ดูจากข่าวมา ก็คือว่าชั้นบนน่ะจะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูง
อ๋อ
อ่าค่ะ
อา แล้วชั้นตรงกลาง ๆ เนี่ยเขาก็จะให้เป็นผู้โดยสาร
ผู้โดยสารธรรมดา
รอไงเออ ก็คือเป็นเหมือนทางเปลี่ยนผ่านนะคะ
อะฮะ
พอเป็นชั้นล่างก็จะเป็นรถไฟธรรมดารถไฟธรรมดาก่อน
เป็นรถไฟใต้ดิน อ๋อรถไฟธรรมดาก่อน
อ้า
แล้วก็มีรถไฟใต้ดินด้วย
โอ้
โห
โอ้โฮ คิดดูสิว่าแบบ
โฮ
สุดยอด
มันถึงได้จองแบบจุคนได้เยอะขนาดนั้น
ใช่
ก็คือก่อนบูรณะเนี่ยเขามีแค่สองอย่างก็คือแบบรถไฟโดยสารแล้วก็รถไฟขนสินค้า
อา ค่ะ อ
ใช
คือเนี่ยไอ้
า
่
สี่ปีเนี่ยเขามีความหมายสี่
ใช่
เขา
ๆ
ปี
ทำขึ้นมาอีก
ๆเออหมายว่า
แต่แปด
เป็นสี่
โอ้โฮ
ปีของเรา
อะ
โอ้โฮ ของเรานานมากแล้วยังเป็นอย่างงี้อยู่เลย
เฮ้ยเอ้ยไม่ได้
โอเค <laughs> โอเค
<laughs> มันก็กลายเป็นเรื่องดี
อาบุ๋ม
ๆ นะคะ ที่เหมือนแบบที่ที่เดียวสามารถแบบเป็นจุดต่อไปได้แบบกว้างเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จุดต่อเชื่อมเส้นทางทุกที่เนาะ
ใช
จริง ๆ แล้วมันอาจจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง
่
มันน่าจะตื่นตาตื่นใจเนาะ
อา
ก็
อา คนอาจจะแบบ
เข้าไปแล้วแบบ
ใช่ค่ะใช่
ไปถ่ายรูป ไปอะไรอย่างงี้กัน
ใช
คือ
เยอะ
่ ๆ ๆ
ของเราแค่คาเฟ่เฉยๆคาเฟ่ใหม่แบบที่มันรูปลักษณ์ไม่เหมือนกันแล้วเอาถ่าย
อา
ใช
ถ่ายแล้ว
ใช่ๆ
่ๆ
แต่อันเนี้ยคือสถานีที่แบบว่าโอ้โหชุมอ่ะไม่ใช่สถานีเขาเรียกว่าชุมทางแล้วมันใหญ่
โอ้โฮอลังการ ชุมทาง <chuckles>
ทางรถใช่
มาก
ๆ ๆ
ก็คือถ่ายรูปร้อยวันนี้ปีหนึ่งนี้ถ่ายครบ
ลงครบหรือ
ไม่อย่าง
ไหมคะ
อย่างน้อยต้องไปให้ครบ
เปล่า
เขาบอกว่ามีสถา มีรถไฟแบบ สามสิบสอง ราง ใช่ไหมสามสิบสองรางอะ
ใช่
แล้วชานชาลาอีก สามสิบสอง แห่ง ไล่ถ่ายชานชาลาให้หมดก่อนเถอะค่ะวันละ หนึ่งแห่ง <laughs> โอ
โอเค <laughs>
แต่
เค
โอเคค่ะ
แต่คือชานชาลาวันหนึ่งก็อาจจะแบบหลายที่ <laughs> วันหนึ่งก็ไม่ครบ
อืม ใช
โอ่เคค่ะ
ค่ะ